ขอถามหน่อยชุดนี้เท่าไหร่นะ
ชุดนี้20,000ครับผม
ผมเป็นดอกยังไงครับ
ครับผม
ดอกอะไร
sub bass 12 นิ้วครับ
เบ็ด2 นิ้วนะครับ
กลาง8 นิ้วครับ
อ๋อ
มี8 นิ้วกับ6 นิ้วนะครับ ไฟบ้านไฟรถได้เลยครับ
20,000 ไฟบ้านไฟรถคือแบบเอาไปจัดปาร์ตี้ข้างนอกได้เลย
ได้เลยครับผมจำแบตเตอรี่โดยตรงได้เลยครับ
อ๋อครับนี่20,000ครับบอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงครับ
081 ครับ 306 ครับ 8418 ครับทำตามออเดอร์ได้นะครับ
อ๋อก็คือสั่งทำได้นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตู้ พร้อมเปิดนะครับ20,000นะ ตอนนี้20,000 บาทนะครับ ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้มาตลาดเช้านะครับตลาดนัดวัดไร่ขิงนะครับผมมาหลายรอบนะแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้มานะครับเพราะว่าต้องมาเช้านะครับ เป็นตลาดเช้าที่ผมต้องมาไกลพอสมควรนี่ครับผมมารถเมล์สายนี้นะครับ สาย84นั่งจากตลาดบางแคนะครับเข้าวัดไร่ขิงคลองสานนะครับตรงนี้นะครับสามารถเดินทางมาได้ด้วยรถเมล์นะครับนี่ ผ่านอ้อมน้อยอ้อมใหญ่อ้อมใหญ่อ้อมน้อยมานะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น ตลาดสดนะครับขายเครื่องกินของใช้อะไรต่างๆนะครับของกินนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดแบกับพื้นตลาดคลองถมนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ครับเดินมาก็เจอนะครับร้านนี้ก็เคยมารีวิวนะครับ เป็นร้านขายเครื่องเสียงแนว ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับแล้วก็เป็นตู้ลำโพงเครื่องเสียงรถยนต์ที่ เปิด เคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นลำโพงซาวมิลานนะครับ นะครับลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงเชื่อมต่อ ไฟแบต ไฟบ้านไฟรถยนต์นะครับก็เป็น แนวบลูทูธนะครับแล้วก็ลำโพง DIY นะครับผมนี่ อยู่ตลาดนัดวัดไร่ขิงนะครับตลาดเช้านะครับผมของ SKG ก็มีนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ ชุดนี้เท่าไหร่ อ๋อ เดี๋ยวถามนิดนึง ขอถามหน่อยชุดนี้เท่าไหร่นะ
ชุดนี้20,000ครับผม
ผมเป็นดอกยังไงครับ
ครับผม
ดอกอะไรอ่ะ
sub bass 12 นิ้วครับ
เด็ก2 นิ้วนะครับ
กลาง8 นิ้วครับ
อ๋อ
แปดมี8 นิ้วกับ6 นิ้วนะครับ ไฟบ้านไฟรถได้เลยครับ
20,000 ไปบ้านไปรถคือแบบเอาไปจัดปาร์ตี้ข้างนอกได้เลย
ได้เลยครับผมจำแบตเตอรี่ได้ตรงได้เลยครับ
อ๋อครับนี่20,000ครับบอกเบอร์โทรลูกค้านิดนึงครับ
081 ครับ 306 ครับ 8418 ครับทำตามออเดอร์ได้นะครับ
อ๋อก็คือสั่งทำได้นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตู้ พร้อมเปิดนะครับ20,000นะ ตอนนี้20,000 บาทนะครับ ข้ามฝั่งแป๊บหนึ่งนะครับ ตลาดนัดเช้าวัดไร่ขิงนะครับก็เป็น ฝั่งคลองถมนะครับนี่ก็จะเป็นตลาดแนว แบกับพื้นแบบนี้นะครับขายของเก่าของ มือสองนะมือสองมือสามนะ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้นิดหนึ่งนะครับ เนี่ย สำหรับคนที่ชอบเดินตลาดแนวนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับตลาดเช้าแต่ต้องมาเช้านะครับ วันอาทิตย์นะที่ผมมานะครับผม ตลาดนี้มาบ่อยสวัสดีครับ เครื่องเสียงก็ยังมีอยู่เลย คาซิโอนะครับ โซนี่นะครับมันยังใช้ได้ไหมครับ มันใช้ได้ไหม อ๋อใช้ได้ทุกตัวแล้วครับ อ๋อ อ๋อ ทีนี้คอมโบนะครับโซนี่ อ๋อ โซนี่แล้วก็เปิดได้ใช่ไหมครับ <laughs> โซนี่นะครับผม ก็เป็นพวก ขออภัยนะครับเครื่อง มือผมอาจจะกึกกึกกักกักหน่อยอันนี้ก็จะเป็นลำโพงตั้งข้างทีวีนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูด้านในนะครับผมมาบ่อยนะตลาดนี้ก็เป็นตลาดที่ไม่ค่อยใหญ่นะตลาดคลองถมอะแต่ว่าส่วนที่เป็น ตลาดสดอยู่ฝั่งโน้นนะครับรวมๆกันก็คือใหญ่นะ แต่ว่าถ้าแยกฝั่งกันก็ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ของเก่านะครับ เสื้อผ้ามือสองนี้ก็เยอะนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับ
แล้วน้ำตามันจะลงไปอยู่ในน้ำ
สวัสดีครับ
ของใหม่พี่จะมันเป็นรอยตัวนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาดูร้านเขาอีกแล้วเนี่ย
พันกว่านะ อันนี้มันของตีกลับไงมันเป็นของเป็นรอย
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ หม้อ
500พี่
มันคือหม้ออะไรครับ
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวอ๋อ
หม้อ60 บาทพี่
ลอก60 บาทนะครับเตาแก๊สก็มี หัวเตาแก๊สนะครับ หัวเตาแก๊สนะครับหม้อหุงข้าวนะครับ
อันนั้นน่ะ40 บาทใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บ
50 บาท60 บาทเล็กใหญ่อะเจ๊
อ๋อ
เจ๊เล็กหรือใหญ่
60 บาทนะครับไม่แพงนะ
ไม่ใช่ก็มาเปลี่ยนแล้วกัน
พวกเครื่องเสียงก็มีบ้างนะครับ พวก พระเครื่องของหลุดจำนำต่างๆนะครับนะ อ๋อสวัสดีครับ <laughs> ถ่ายหน้าได้ไหมครับ ถ่ายหน้าแม่ค้าก็ได้นะ โอ้มีไหม ไฟอันนี้ ไม้ขีดเหรอ ขีดตาพญานาคนะครับผม อันนี้ ไม้ขีดแบบเก่า อ๋อครับ เป็นของสะสม อ๋อเป็นของสะสมนะครับ โอ้มี <laughs> โคกหินรุ่นเก่าอย่างนี้นะ โคกงานมือเลย ทีวีเก่ายังมีนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตลาดของเก่านะครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับ โอเคครับ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ smooth แล้วครับ เครื่องมือผมเริ่มจะไม่เป็นไปตาม ค้อนก็มีนะครับ ไม้พายยังมีเลย อันนี้เขาเรียกผู้ชายพายเรือเนี่ย ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็น เครื่องเสียงนะครับฝั่งโน้นนะฝั่งมุมโน้น นะครับ ครับวันนี้ก็คนเยอะมากนะครับ ปกติคนจะไม่เยอะอย่างนี้นะครับ วันนี้คนรู้สึกว่า มากันอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ คือพ่อค้าแม่ค้าก็จัดเต็มนะครับ วันนี้ ผมมาอาทิตย์ก่อนโน้นอ่ะรู้สึกว่าของกระหลองกระแหลงนะครับ แต่วันนี้ของเยอะผิดปกตินะ ของเยอะมากเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่าง อุปกรณ์ห้องน้ำนะครับ หลอดไฟ LED นะครับ นี่อุปกรณ์ช่างทุกตลาดจะต้องมี เป็นพวก อุปกรณ์ช่างนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปั๊มน้ำนะครับ มอเตอร์ อันนี้น่าจะเป็นสินค้าที่ บรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเขาก็มาขาย ราคาไม่แพงนะครับนะเป็น พวกกระติกน้ำร้อนนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้100 100นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องครัวนะครับถ้วยญี่ปุ่นนะส่วนมากจะเป็นสินค้ามือสองญี่ปุ่นนะพวกนี้นะ ตามโกดังต่างๆจะมีนะครับ <laughs> โอ้โหแม่ค้าเสียงดี แม่ค้าเสียงดีมาก <laughs> บรรยากาศสุดยอดนะ <laughs> นะครับอันนี้ถ้าอยากได้ของกินนะครับก็ต้องฝั่งโน้นนะครับข้ามฝั่งไปฝั่งนั้นนะครับคือมันอยู่คนละฟากของถนนนะครับสำหรับท่าน ผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าที่ ลูกค้าFC ที่เคยดูนะครับก็จะรู้ว่าผมมาตลาดนี้หลายรอบนะครับ ตลาดวัดไร่ขิงนะครับนี่มันเป็น สมัยเก่านะ อันนี้คือมันน่าจะ ซื้อไปเป็นของสะสมนะครับ คือพวกนี้ถ้าเก่ายิ่งแพงนะ เป็นพวกเครื่อง เขาเรียกอะไรเครื่องทองเหลืองก็มีนะครับโทรศัพท์ยังมีนะ โทรศัพท์เก่านะครับหม้อเก่า เข็มขัดหนัง ก็ อันนี้ก็จะเป็น กระโถนสมัยเก่านะครับ ผมพยายามเก็บภาพไว้นะครับนะ คนเยอะนะครับวันนี้ คนเยอะมาก ดูบรรยากาศนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋า เสื้อผ้ามือสองนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เหยียบอะไรไหมเนี่ย อันนี้เป็นส่วนของเสื้อผ้ามือสองนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋านะ อันนี้กระเป๋ารู้สึกจะเป็นของใหม่หรือของมือสองวะเนี่ย อ๋อของมือสองนะครับ เป็นพวกกระเป๋าเดินทางด้วยนะ กระเป๋าเป้อะไรพวกนี้นะ ก็เป็นแบรนด์ที่มียี่ห้อนะครับ อ๋อครับผม <laughs> อันนี้เป็นมือสองเหรอครับ อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าขยะไฮโซขยะไฮโซ นะ มือหนึ่งสำหรับพวกเรานะครับ <laughs> พ่อค้าพูดน่ารักนะครับ ก็คืออย่าเรียกว่ามือสองเลยเรียกว่ามือหนึ่งสำหรับพวกเรานะครับ นี่ครับฝั่งผมว่าเสื้อผ้ามือสองนี่เยอะนะ ฝั่งนี้เดี๋ยวผมเดินมุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเดินอ้อมๆไปนะครับวันนี้เดินพยายามเดินให้ทั่วๆนะของเยอะครับวันนี้ของเยอะนะ ก็ท่านใดที่จะมาเดินนะครับก็ขอเชิญนะ วัน อาทิตย์นะครับผมมาวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับต้องมาเช้าหน่อยเพราะว่าตลาดนัดเช้านะครับ ตลาดนัดก็จะมีทั้งตลาดนัดเช้าตลาดนัดเย็นนะครับแต่ว่าที่นี่ก็คือตลาดนัดเช้านะครับเป็นอุปกรณ์ ไอทีต่างๆนะครับ บรรยากาศคึกคักคนเยอะมากรถติดด้วยนะครับนะ อันนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ10 บาท20 บาท20 บาท10 บาทนะครับ ก็เป็นเสื้อผ้าใส่อยู่บ้านใส่อะไรเนี่ยครับสำหรับคน ที่มีรายได้น้อยนะครับก็ถือว่าเป็น ของดีนะครับนะ อย่าดูถูกว่าของราคาถูกจะไม่ดีนะ ของดีก็มีซ่อนอยู่นะครับนะ เดี๋ยวเดินซอยนี้แล้วกัน เอา อันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องเดี๋ยวผมเดินเข้าไปตรงนู้นนะครับ เสื้อผ้ามือสองนี่แบบ เกลื่อนเลยนะ นี่ อันนี้มันอะไร เป็น พวกอุปกรณ์ไอทีเหมือนกันอันนี้นะ เพื่อตัวเล็กตัวน้อยนะครับ จอยเกมก็มีนะครับไฟฉายนะครับ แป้นพิมพ์ต่างๆนะ ก็พวกเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก เนี่ย ถ้าเป็นอยู่ในเต็นท์อย่างเงี้ยก็คือมือสองเท่านั้นนะครับนะ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็มีระดับประมาณ40 80 100นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคลองถมแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ที่นี่เยอะนะ อยู่ด้านหลังนะครับแนะนำให้ไปเดินด้านหลังนะครับก็จะเป็นพวก ท่อ header นะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ เครื่องมือช่างนี่ก็เยอะนะครับนี่ ฝั่งโน้นถึงโน้นเลยนะครับยาวไปถึงโน้นนะครับผม ขออนุญาตเก็บรูปนิดนึงนะครับ เครื่องมือช่างนะครับตุ๊กตาฝั่งนั้นนะเดี๋ยวค่อยเดินมา กระเป๋า40 บาทนะครับ เสื้อผ้า40 บาท เนี่ย เสื้อผ้ามือสองนี่เยอะเลย เดี๋ยวเดินไปดูอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับนะ เนี่ยที่นี่ พวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นี่เยอะเลย เนี่ย ท่อ ล้อมั่งนะครับ หม้อน้ำมันนะ ด้านหลังนี่ก็คือเป็นแหล่งรวมของอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับนะ เนี่ยร้านข้างหลังนี่เยอะเลย ราคาก็น่าจะไม่แพงนะผมว่านะ คนเลือกเยอะเลย ก็แนะนำสำหรับคนที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับอยากได้อะไหล่รถมือสองนะครับรถมือสามอะไรพวกนี้นะ ผมเก็บรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ผมเดินมาด้านหลังบ่อยนะถ้าท่านใดที่รับชมคลิปผมนะครับ ขอโทษครับ มุมนี้ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้ามือสองนะครับ10 บาทนะ เห็นเขาติดป้ายเบลอเลยด้านบนนะ10 บาท20 บาทนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก ของสะสม โอ้มีสารพัดเลยร้านนี้ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม เดินเข้าด้านในแล้วกันนะครับ